กระต่ายผลัดขนหรือเปล่า การผลัดขนของกระต่ายอันตรายไหม ถ้ากระต่ายผลัดขนต้องทำยังไง คลิปนี้ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่หมวยเล็กทีวีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับน้องกระต่ายค่ะ <laughs> พูดถึงน้องกระต่ายน้องกระต่ายก็มาเลย เราจะคุยกันเรื่องการผลัดขนนะคะ ใครที่เคยเลี้ยงกระต่ายนะคะ ก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่ากระต่ายเนี่ยจะมีช่วงเวลาของการผลัดขนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ากระต่ายเราเนี่ยขนร่วงออกมาเยอะนะคะ ผิดปกติเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะคะ อาจจะเกิดจากว่าน้องเนี่ยผลัดขนก็ได้ แต่ว่าก็จะมีการร่วงที่เกิดจากความผิดปกติเหมือนกันนะคะ ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ดูนะคะสำหรับการผลัดขนที่เกิดขึ้นตามปกติของเขานะคะ จะเกิดขึ้นทุก 2-3 เดือนเลยค่ะ เกิดขึ้นบ่อยมากๆนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่น้องเนี่ยขนร่วงเยอะกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเขาผลัดขนเก่าออกไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าผลัดขนแล้วสีจะเปลี่ยนไหม โดยส่วนตัวประสบการณ์หมวยนะคะ ก็คือสีเปลี่ยนนะคะ นี่ก็กวนไม่หยุดเลย <laughs> อ้อนตลอดเลยสำหรับช่วงผลัดขนนะคะ เพื่อนๆจะดูแลกระต่ายได้ยังไงบ้างนะคะ ข้อที่1เลยค่ะ ต้องให้น้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็คอยเช็คน้ำดีๆนะคะ ว่าเอ๊ะเขาทานน้ำวันหนึ่งเยอะหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่แค่ช่วงผลัดขนนะคะ แบบ ทั่วไปประจำวันก็ต้องคอยสังเกตว่าเขาทานน้ำพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทานน้ำน้อยอ่ะมันก็เหมือนคนอะเนาะ เวลาที่เราดื่มน้ำน้อยเราก็จะท้องผูกง่าย แต่เนี่ยมันคือ advance กว่าคน เพราะว่าเขามีขนอยู่ในกระเพาะด้วย เพราะว่าเวลาที่เขาผลัดขนแล้วเขาเลีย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 ขนมันก็จะเข้าไปในกระเพาะเขาด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เขาเกิดอาการก้อนขนก็คือท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปจนถึงเสียชีวิตได้เลย ดังนั้นก็ต้องให้เขาดื่มน้ำเยอะๆเพื่อให้การขับถ่ายเนี่ยมันโฟลว์นะคะ ให้มันแบบว่าไหลลื่น จะได้ดันขนลงมาง่ายๆนะคะ แล้วก็เรื่องของอาหารนะคะ น้องก็ต้องทานไฟเบอร์เยอะๆเนาะ ก็ทานไฟเบอร์ของเขาก็คือหญ้าปกติเลย ที่ทานหญ้าเนี่ยมันก็จะช่วยให้การขับถ่ายเขาดีนะคะ หญ้าก็จะมาช่วยให้ก้อนขนเนี่ยไหลลงไปทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้น ดังนั้นเรื่องหญ้าก็สำคัญนะคะ เราจะต้องมีหญ้าติดกรง ไว้ให้น้องตลอด อย่างบ้านหมวยเนี่ยไม่ได้ขังน้องนะคะ แต่ว่าเราก็จะแบบว่ามีหญ้าวางไว้ในชาม แล้วเขาก็จะมีตำแหน่งที่รู้แหละว่าตรงเนี้ยคือที่กินของเขา เราก็จะคอยเติมตลอดไม่ให้มันขาดนะคะ และการดูแลต่อมานะคะ ก็นอกจากเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องหญ้าแล้วนะคะ ก็คือการหวีขนนะคะ การหวีขนเนี่ยจะช่วยทำให้เวลาเขาผลัดขนเนี่ยเขาไม่เลียขนตัวเองเข้าไปเยอะเกินไปนะคะ อย่างปกติแล้วกระต่ายเนี่ยเขาจะเลียขนตัวเองทำความสะอาดตัวเอง เหมือนกับว่าแต่งหน้าแต่งตัวอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเราหวีขนออกไปให้เขาบ้างเนี่ย เขาก็จะขนเข้าไปในกระเพาะน้อยลงนะคะ เนี่ยเราจะใช้หวีตัวนี้นะคะ ในการหวีขนลูน่า เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยน้องไม่ได้ผลัดขนก็เลยหวีออกมาไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องผลัดขนแล้วก็เริ่มมีขนให้หวีแล้วนะ ข้อดีของการผลัดขนนะคะ ลูน่าเนี่ยขนนิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับขนที่มันแข็งๆก่อนหน้านี้เราจับตัวเขาอะขนเขาจะแข็งๆนะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ขนลูน่านิ่มมากนะคะ ตั้งแต่ผลัดขนไปนะคะ เหมือนกับเขาเอาขนที่คุณภาพไม่ดีออกไปอะ <laughs> ตอนนี้คือน้องขนนิ่มจริงๆนะ เวลากอดเวลาหอมอะไรเงี้ยจะแบบแฮปปี้มาก ฮัลโหล นี่เหมือนก็จะหวีแบบธรรมดาอย่างนี้ไปเลย เราจะหวีไม่ได้กดแรงนะคะ เขาก็จะแบบเดินไปเดินมาของเขาอะ เขาไม่ได้อยู่นิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็ค่อยๆหวีไปใจเย็นๆ จะขอเม็ดๆอย่างเดียวเลย เราก็ต้องมีอะไรหลอกล่อเขานิดนึงนะคะ หวีเบาๆนะคะ อย่าไปโดนผิวเขานะ เดี๋ยวเขาเจ็บ อันนี้คือขนนะคะ ลูน่าเป็นกระต่ายที่ไม่ยอมนอนให้หวีนะคะ คือนอนหงายไม่ได้อะ เขาไม่ชอบนอนหงายเลย เขาจะแบบดิ้นดิ้นดิ้นอะไรเงี้ย ช่วงท้องก็คือต้องมีคนช่วยจับนะคะ แล้วก็หาง ใต้ก้นนิดนึง เนี่ยโหเยอะมากเลย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้นะคะลงไป นี่ก็จะได้ก้อนขนมา หมวยอะชอบแบบปั้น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 แล้วก็เป็นอย่างนี้ นี่ปั้นออกมา เห็นก้อนขนลูน่าไหม ก้อนขนหนูเลย จะบอกว่าการหอมกระต่ายอะทุกคนมันแฮปปี้มากเลยนะ ชื่นใจมาก แต่จริงๆแล้วไม่น่าดีนะ มันจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้ได้ <laughs> แบบเวลาหอมลูน่าทุกคนแล้วแบบเวลาขนเขานุ่มๆอะฟินมาก ขนเต็มปากเลยอะอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลนะคะในช่วงผลัดขนนะคะ ข้อแรกก็คือดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ให้ลูกดื่มน้ำเยอะ แล้วก็ข้อ2ก็คือทานหญ้านะคะที่มีคุณภาพให้เพียงพอนะคะ จะเป็นอัลฟาฟาหรือทิโมธีก็แล้วแต่วัยเนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือคอยหวีขนให้เขานะคะ อย่างหมวยเนี่ยจะหวีให้เขาทุกวันเลยนะช่วงผลัดขน เพราะว่าแค่วันเดียวอ่ะ อีกวันหนึ่งคือขนก็เยอะแล้วอ่ะนะคะ ก็สามารถหวีได้เรื่อยๆนะ เลียเลียรักหนูเหมือนกันค่ะ ลูน่าเลียเก่งมากทุกคน แบบชอบเลีย ติดคนมาก ว่าชอบขึ้นมาอยู่บนเตียงนะคะ แต่ว่าก็ฉี่ใส่เตียงนะคะ <laughs> ดีปะเนี่ย <laughs> คือมีเก็บเตียงแบบบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งต้องมานั่งซักผ้าปูเตียง เพราะว่า ลูน่าฉี่ใส่นะคะ มันลำบากมาก แล้วก็ต้องแบบว่าอพยพตัวเองไปนอนบนโซฟานะคะ เพราะไม่มีเตียงนอนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หมวยเล็กกับลูน่าต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย งำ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  อร่อย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Smiling, smiling little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true.